ตอนนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีสินค้าเนี่ยคุณก็สามารถขายได้แล้วกันนะตอนนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่คุณมีนะครับคุณก็เอาไปขายได้หรือนะครับสินค้าที่เป็นของคนอื่นนะครับนะคุณก็สามารถที่จะเอาไปขายได้เช่นเดียวกันนะตอนนี้มันมีกลุ่มต่างๆนะฮะที่สร้างขึ้นมาบนกลุ่ม Facebook นะครับอาจจะรายได้เนี่ยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะครับนะสำหรับคนที่รีวิวสินค้านะครับทุกคน7วิธีหารายได้เสริมนักเรียนเนี่ยเริ่มได้นะครับนะเราสามารถที่จะทำเงินเนี่ยนะครับนะตั้งแต่สมัยเรียนได้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเล่านะครับสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่นะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับคุณสามารถที่จะใช้7วิธีนี้ในการที่จะเริ่มต้นเนี่ยนะครับนะในการหารายได้นะครับวิธีหนึ่งนะก็คือเรื่องของงานฟรีแลนซ์นะครับนะซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยเราสามารถทำงานเนี่ยที่ไหนก็ได้นะขอแค่คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งงานนะที่เป็นอินเทอร์เน็ตได้นะครับงานต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Fastwork นะครับนะหรือว่าเว็บฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ยในไทยเนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะคุณสามารถที่จะรับงานแปลรับงานออกแบบกราฟิกนะครับหรือแม้กระทั่งงานตัดต่อวิดีโอเนี่ยนะครับนะในสิ่งที่คุณถนัดเนี่ยได้เลยนะอันนี้ก็คือวิธีที่1นะครับนะก็คือคุณสามารถที่จะทำฟรีแลนซ์เนี่ยรับงานในช่วงที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้เลยนะครับวิธีที่2นะครับนะก็คือเรื่องของขายของออนไลน์นะครับในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานเนี่ยผ่านออนไลน์เนี่ยโดยการที่เราเนี่ยนะครับมีสินค้านะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เราไม่มีสินค้าเนี่ยผมก็มีไอเดียดีๆมาฝากนะครับเราสามารถที่จะรับสินค้าเนี่ยจากเว็บขายที่หนึ่งไปส่งอีกที่หนึ่งได้นะเช่นนะครับเราอาจจะไปดูราคาใน Shopee หรือว่าราคาใน Lazada เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะเราก็ไปนะฮะเอาไปขายเนี่ยตามที่ต่างๆได้นะเช่นก็อาจจะไปไลฟ์สดขายใน TikTok ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีสินค้าเนี่ยคุณก็สามารถขายได้แล้วกันนะตอนนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่คุณมีนะครับคุณก็เอาไปขายได้หรือนะครับสินค้าที่เป็นของคนอื่นนะครับนะคุณก็สามารถที่จะเอาไปขายได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าแพลตฟอร์มตอนนี้นะครับโอ้เพียงแค่คุณเนี่ยนะครับไลฟ์สดขายของนะฮะคุณก็จะมีเงินเนี่ยระหว่างเรียนเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีที่3นะครับนะก็คือสอนพิเศษนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการสอนพิเศษเนี่ยนะครับนะมันเป็นสิ่งที่มีมานานแล้วนะครับสมัยก่อนเองเนี่ยผมเรียนปีหนึ่งเนี่ยนะฮะผมก็ไปสอนพิเศษเนี่ยหาเงินเช่นเดียวกันนะครับนะผมสอนเนี่ยนะตั้งแต่สมัยปีหนึ่งครับทุกคนนะผมเข้าเรียนปีหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็พอมีความรู้วิชาคณิตศาสตร์นะครับผมก็เอาวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับไปสอนน้องๆประถมนะครับเพื่อแลกกับเงินนะที่เราได้มาอาจจะชั่วโมงละ150 บาทนะสมัยก่อนนะสอนไป1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยนะครับคุณก็ได้300 บาทอันนี้ก็คือเป็นวิธีเนี่ยที่เราเนี่ยนะฮะสามารถทำเงินนั่นเมื่อยุคก่อนครับแต่ตอนนี้นะครับนะมันเป็นยุคแห่งอินเทอร์เน็ตนะครับยุคแห่งที่การที่คุณสามารถที่จะซูมหากันได้นะวิดีโอคอลได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่านะฮะคุณเนี่ยนะฮะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถเนี่ยสอนพิเศษเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ คุณก็สามารถที่จะหาวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ยที่คุณถนัดนะครับ คุณก็ลองนะฮะอาจจะเริ่มจากสอนนะฮะน้องๆประถมน้องๆอนุบาลก่อนก็ได้นะ สอนให้เขาเนี่ยนะครับพอคิดเลขเป็นนะอันนี้คือคณิตศาสตร์นะถ้าคุณถนัดวิทยาศาสตร์นะครับคุณก็ไปสอนวิทยาศาสตร์ถนัดภาษาไทยนะครับนะหรือว่าถนัดสังคมอะไรเงี้ยนะคุณสามารถที่จะสอนได้หมดนะครับนะอันนี้ก็เป็นในสิ่งหนึ่งเนี่ยที่สามารถที่จะทำได้นะครับนะวิธี4นะครับนะคุณสามารถที่จะรีวิวสินค้าและบริการต่างๆ ได้นั่นเองนะครับนะในกรณีนี้เราเนี่ยนะครับนะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับเราสามารถที่จะทำคอนเทนต์ขึ้นมาถูกไหมโพสต์โพสต์โพสต์และมีผู้ติดตามเรานะครับเราก็สามารถเนี่ยเอาสินค้าต่างๆนะหรือว่าบริการต่างๆนะครับนะของคนที่เขาเป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการเนี่ยนะครับเอามารีวิวได้นะอันนี้ก็เราก็ไปดีลกับเขานะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะฮะเอาสินค้านี้ไปรีวิวนะเราจะได้รับเงินเท่าไหร่ตอนนี้มันมีกลุ่มต่างๆเนี่ยนะฮะที่สร้างขึ้นมาบนกลุ่ม Facebook เนี่ยนะครับอาจจะรายได้เนี่ยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะครับนะสำหรับคนที่รีวิวสินค้านะครับทุกคนวิธีที่5นะครับก็คือทำคลิปลง YouTube นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ครูยูเนี่ยนะฮะสอนทำคลิปลง YouTube เนี่ยนะโอ้โหเยอะแยะเต็มหมดเลยนะทั้งวิธีการเนี่ยสร้างรายได้นะครับนะวิธีการทำเงินนะครับผมยังเสียดายเลยครับว่าสมัยมหาลัยเนี่ยนะฮะผมไม่ได้เริ่มทำคลิปตั้งแต่สมัยตอนมหาลัยนะฮะสมัยนั้นเนี่ยนะฮะการที่จะทำเงินออนไลน์เนี่ยโอ้โหมันยากมากครับทุกคนนะเราเนี่ยจะต้องศึกษาจากต่างประเทศเลยแล้วกันนะฮะตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะแต่ตอนนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นนักเรียนนะเป็นนักศึกษานะครับเราก็สามารถเนี่ยฮะทำเงินผ่าน YouTube ได้เช่นเดียวกันนะครับนะเพียงแค่เราเนี่ยฮะมีอายุมากกว่า 18 ปีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะฮะอายุยังไม่ถึงนะครับคุณก็อาจจะใช้บัญชีของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับในการรับเงินก่อนก็ได้นะหลักการก็คือว่าเราก็ทำคลิปในไลฟ์สไตล์ของเรานั่นแหละนะครับตอนนี้ผมเห็นนักศึกษาเนี่ยนะครับนะทำกันเยอะเลยนะคุณสามารถที่จะทำคลิปที่โรงเรียนก็ได้นะครับนะทำคลิปที่มหาลัยอะไรเงี้ย vlog ไปโรงเรียนนะใช้ชีวิตประจำวันยังไงนะอ่านหนังสืออะไรนะครับวิธีการ ทำการบ้านทำยังไงอะไรเงี้ยนะสามารถที่ทำได้หมดเลยนะหรือว่าเทคนิคการสอบอะไรเงี้ยนะครับหรือเช่นถ้าเกิดว่าคุณเรียนสาขาอะไรนะครับคุณก็มาเล่าเนี่ยนะในสิ่งที่คุณทำสาขานั้นก็ได้นะครับหรือถ้าคุณชอบงานอดิเรกนะทำขนมเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะทำคลิปเนี่ยลงใน YouTube ได้แล้วกันนะซึ่งตอนนี้นะครับผมคิดว่า YouTube เนี่ยนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะเราสามารถเพียงแค่ทำคลิปแล้วก็มีโอกาสเนี่ยรับเงินนะครับสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่นะทุกคนวิธีที่6นะครับก็คือนักเขียนอิสระนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับนะหลายคนเนี่ยนะครับเขาต้องการข้อความข้อมูลต่างๆที่เป็นเรื่องของการเขียนนะครับหรือแม้กระทั่งการแปลนะฮะในฐานะที่เราเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับเราก็อาจจะฝึกใช้เครื่องมือนะที่ชื่อว่า ChatGPT อะไรเงี้ยนะครับเขาสามารถเขียนบทความให้เราได้แล้วก็เอามากลั่นกรองนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ส่งให้กับคนที่เขาเนี่ยอยากได้ข้อมูลหรือข้อความนั้นๆนะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับนะเขาไม่มีเวลาในการที่จะเขียนข้อมูลต่างๆนะครับเขาก็จะมาจ้าง คนที่เป็นนะฮะสามารถที่จะเขียนให้เขาได้นะเราก็อาจจะใช้เครื่องมือหรือ tool ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการเรียบเรียงนะครับแล้วก็ส่งงานเนี่ยออนไลน์ได้เลยนะครับในฐานะที่เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นนักเขียนได้นะทุกคนนะครับวิธีที่7นะครับนะก็คือช่างภาพอิสระนั่นเองนะครับนะเราเนี่ยนะฮะสามารถที่จะถ่ายรูปได้นะหรือไม่ก็ถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับเราเนี่ยนะฮะมีเพียงแค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ยตอนนี้ก็สามารถที่จะถ่ายภาพได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะฮะที่จะ advance ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับพอที่จะไปเล่นกล้องต่างๆที่เป็นพวก DSLR หรืออย่างเงี้ยนะครับนะเราก็สามารถที่จะไปเป็นช่างภาพอิสระนะครับนะรับถ่ายภาพอาหาร นะคือบางทีผู้ประกอบการเนี่ยนะครับนะเขาก็อยากที่จะได้ภาพที่สวยนะครับเราก็ไปลองฝึกเทคนิคในการถ่ายภาพนะครับแล้วก็ถ่ายภาพนะครับหรือแม้กระทั่งถ่ายรับปริญญาอะไรเงี้ยนะครับฝึกใช้กล้องแล้วไปถ่ายนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับเราไปถ่ายภาพอะไรที่มันแปลกๆนะครับแล้วก็เอาไปขายตามเว็บขายภาพต่างๆเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยยังได้เลยนะครับนะทุกคนนี่ก็เป็น 7 วิธีในการที่เราเนี่ยนะสามารถทำรายได้ระหว่างเรียนได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะฮะมีเทคนิคอะไรแล้วก็กำลังเรียนอยู่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยฮะที่กำลังมีลูกเนี่ยนะครับนะเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะครับสามารถที่จะแชร์คลิปนี้นะครับนะไปให้กับพวกเขาเพื่อที่จะทำเงินเนี่ยระหว่างเรียนได้นะครับผมเข้าใจครับว่าตอนที่เรียนหนังสือเนี่ยนะครับนะบางครั้งเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยไม่มีตังค์จริงๆนะฮะซึ่งในสมัยก่อนนะครับผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะมากมายนะผมก็ต้องไปสอนพิเศษนะครับเพื่อที่จะรับเงินนะครับแล้วก็เป็นค่าเทอมไปเป็นค่าใช้จ่ายไปในระหว่างที่เราเรียนนะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ในเรื่องของการหารายได้เสริมนะครับก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมครูยูดูแล YouTube ลาแต่เพียงเท่านี้ครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
หากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร